ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน พี โอ พี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้นะคะ ดิฉันซัฟไฟสตาร์ภัทรดาจิตบำรุงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านทุกๆสายงานเลยนะคะ ตบมือให้ตัวท่านเองด้วยค่ะ สายของ ดรากอน สามหกเก้า and Friend เลยนะคะ ครอบครัว Perfect Life ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเลย วันนี้มีใครเป็นคนใหม่บ้างคะ ที่ยังไม่เคย มา Perfect Life เลย ไหนขอมือนะคะ ยกมือสูงๆเลยค่ะ ยังไม่เคยมาเลยใช่ไหมคะ ปรบมือต้อนรับทั้งสี่ท่านเลยค่ะ ยินดีมากเลยนะคะ และทุกท่านข้างหลังมากันหลายๆครั้งแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ซึ่งจริงๆมาครั้งเดียววันนี้เนาะ วันนี้มาครั้งเดียว แต่ว่าวันอื่นๆก็มาหลายครั้ง วันนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นการประชุม To be Leadership นะคะ สำหรับผู้นำที่เคยมา Perfect Life บ้างแล้ว ครั้งสองครั้งสามครั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ยินดีต้อนรับเลยนะคะ คนใหม่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเลยว่าเราก็เอ่อ ยังไงอะถ้าเกิดว่าท่านอยากมาเราก็ยินดีต้อนรับนะคะ เราก็จะได้มีข้อมูลข้อมูลที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ วันนี้จะมีในเรื่องของอ่าการบรรยายผลิตภัณฑ์ของ Perfect Life นะคะ แล้วก็เจาะลึกแผนรายได้ วันนี้นะคะ คนใหม่บอกเลยนะคะว่าปกติถ้าคนใหม่เราจะให้ฟังแค่ เริ่มเริ่ม นะคะ แต่วันนี้เราประชุม To be Leadership คือเราจะฟังให้จบเลยว่ารายได้ของ Perfect Life มีอะไรบ้าง และถ้าท่านอยู่กับเราอยู่ตลอดไปอยู่แบบทำอย่างเดียวไม่ใช่ฝักใฝ่ไปที่อื่น ท่านได้แน่นอนนะคะ เงินล้านกับ Perfect Life วันนี้จะมีวิทยากรมาบรรยายให้ทุกท่านฟัง แล้วก็อีกอันนึงคือ เทคนิค เทคนิคการขาย และอันสุดท้ายเลยทุกท่านถ้าทุกท่านกลับไปก่อน อาจจะเสียดาย เสียดายไปก็ได้นะคะ เพราะว่าท่านไม่ได้มาพูดเรื่องนี้ให้เราฟังบ่อยๆ การทำ balance ตลอดระยะการทำธุรกิจ ทำธุรกิจต้องมีรายได้ ถูกไหมคะ ต้องมีรายได้ทุกๆวันศุกร์ ทำอย่างไร ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ สำหรับคนใหม่ที่จะมาฟังในวันนี้ เราจะทำ balance ทุกๆสัปดาห์และมีรายได้ตลอด ดีไหมคะแบบนี้ และก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดของ Perfect Life นะคะ เรามาทำความรู้จักกับบริษัท Perfect Life กันก่อนนะคะ บริษัท Perfect Life ของเราตั้งอยู่ที่เลขที่ สองเก้าเก้าหนึ่งทับหนึ่งสาม นะคะ แขวงคลองจันทน์เขตบางกะปิที่ทุกท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ชั้นที่สองของบริษัท Perfect Life นะคะ ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่งทับสาม ตึกนี้นะคะ ท่านประธานซื้อได้เงินสด สามสิบ ล้าน ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่าท่านจะมาโดนเคาะประตูไล่ออกจากห้องประชุม ไม่มีนะคะ ท่านนั่งไปได้เลยตลอดระยะเวลาการประชุมตรงนี้ อันนี้คือท่านประธานของเรานะคะ ท่านประธานรัฐวิทย์พิษพิบูลภักดี ประธานกรรมการบริหารของเรานะคะ หนุ่มรูปหล่อคนนี้นะคะ และของเราตอนนี้ก็คือสิบปีทองนะคะตอนนี้สิบปีทองไหนใครอยู่เกินเกินหกปีมั้งคะในห้องนี้ เจ็ดปี ยังไม่ถึง ปีเดียว สองปี โอ้โหปีเดียวแต่มีรายได้โชว์สองปีแต่ตัวตัวตัว เอ็ม ซี ก็ หกปีแล้วเหมือนกันนะคะเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบจะเป็นคนเก่าแล้วยังไม่เก่านะคะตรงนี้ ไปต่อเลยค่ะอันนี้นะคะบริษัทของเราจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างตรวจสอบได้นะคะจดทะเบียนเมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะมีใบอนุญาตสคบเรียบร้อยไม่ต้องกังวลทำธุรกิจไปเลยมุ่งหน้าอย่างเดียวไม่ต้องมากังวลกับบริษัทนะคะ ตรงนี้คือผู้บริหารของบริษัท Perfect Life ของเราท่านแรกคือท่านประธานรัฐวิทย์พิพิบูลภักดีนะคะประธานกรรมการบริหารของเราใครที่ยังไม่เคยเจอท่านประธานบ้างคะ เอาละถ้าเกิดท่านเจอแล้วท่านจะติดใจความหล่อของท่านและความดีและอาจจะไม่ไปไหนเลยต้องอยู่กับ Perfect Life นะคะและท่านที่สองคือคุณนันทิยาจันทรางสุขอโทษนะคะวันนี้ลืม ลืมอันนี้ที่อันนี้คุณนันทิยาจันทรางสุนะคะรองผู้จัดการทั่วไปของเราสาวสวยมุมขวามือ มุมขวามือนะคะแล้วก็ ท่านต่อมาคือคุณณัฐกรภูลนาคธนาดลที่ท่านเข้ามาเมื่อสักครู่อยู่ข้างล่างนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายบริหารสายงานสมาชิกแล้วก็คุณพิชนันท์พิษพิบูลภักดีรองผู้จัดการฝ่ายบริการสายงานสมาชิกเป็นน้องสาวคนสวยของท่านประธานนะคะวันนี้ท่านไม่อยู่ท่านเดินทางไปทาราจันทร์กันนะคะทั้งคุณนันทิยาด้วยนะคะแล้วก็คุณไพโรจน์พิษพิบูลภักดีเป็นผู้จัดการฝ่ายสต็อกแล้วก็จัดส่งสินค้าคุณอานนท์ อันนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารสายงานสมาชิกอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะคะคุณกานเนกนะคะหน้าตาของผู้บริหารของเราในสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็ บริษัท Perfect Life ของเราก็มีคณะกรรมการที่ปรึกษาทั้งหมดสิบหกท่านนะคะเป็นการคัดเลือกจากสมาชิกของเราทั่วประเทศนะคะในดรากอนสามหกเก้าแล้วก็ดรากอนสามหกเก้า and Friends ของเราก็มีสองท่านนะคะท่านที่หนึ่งคืออาจารย์วันเพ็ญ Diamond Star อาจารย์วันเพ็ญศรีสุวรรณนะคะเจ้าของคลังจังหวัดชัยนาทแล้วก็ Emerald Star คุณฉัตรปวีพีและนนทพัฒน์นะวันนี้ท่านติดงานมาไม่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้คืออาณาจักรของ Perfect Life ทั้งหมด อันแรกคือบ้านสวนพิษพิบูลภักดีนะคะอันนี้ขออนุญาตชี้บ้านสวนพิษพิบูลภักดีซึ่งมี